กว่าผมจะได้ต้นทุเรียนแต่ละต้น กว่าจะได้มาขาย ใช้เวลา มากพอสมควร ซึ่งผมก็ได้เรียนรู้ว่า สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้ ผมทำเพื่อใคร ผมทำแล้วผมได้อะไร ผมอยากให้ครอบครัวได้สบาย อยากให้พ่อกับแม่ คนที่เรารักได้สบาย และผมก็ตั้งใจ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคมากแค่ไหน ความล้มเหลวจะล้มกี่ครั้ง ต้นไม้จะตายกี่ต้น แต่ผมก็ยังต้องสู้ ผมก็ยังต้องทำ ผมขอบคุณมากๆ ขอบคุณญาติพี่น้องที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็ผมอยากจะส่งกำลังใจนี้ไปครับ ไปให้กับคนที่ท้อแท้ คนที่เจอกับอุปสรรค ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ผมเจอวิกฤตท่องเที่ยวมา แต่ผมก็สู้ ผมเชื่อว่าวันข้างหน้ามันต้องดีกว่าเดิม